คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการประกอบอาชีพของชาวแคชเมียร์นะคะ อันนี้เขาก็อาชีพขายผลไม้เหมือนเราค่ะ ขายผลไม้ผลไม้ของเขาเนี่ยจะสดๆมากเลยโดยเฉพาะแอปเปิลนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสวนแอปเปิลมะม่วงเห็นไหมคะเขาเรียงเอาไว้สวยนะคะ มะม่วงเขาก็มีเหมือนบ้านเรานะคะ กล้วยที่สำคัญกล้วยของเขาจะลูกใหญ่มากๆเลย แต่ที่สำคัญให้สังเกตนะคะ คนขายจะเป็นผู้ชาย ไม่ว่าจะขายอะไรก็ตามนะคะ คนขายจะเป็นผู้ชายทั้งหมดเลย ที่แคชเมียร์นี่ผู้หญิงจะให้อยู่บ้านนะคะ คือ ประเพณีของเขานะคะ ประเพณีของเขาคือผู้ชายออกหาเลี้ยงครอบครัวนะคะทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว ส่วนผู้หญิงมีหน้าที่อยู่บ้านเฝ้าบ้านเป็นแม่บ้านนะคะ ถ้าผู้หญิงจะออกตลาดหรือว่ามาซื้อของต้องมีผู้ชายมาด้วย ห้ามออกมาคนเดียวนะคะ นี่คือประเพณีของเขา เพราะฉะนั้นเวลาเราเดินไปไหนมาไหนนะคะ เราก็จะเห็นแต่ผู้ชายนะคะขายสินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทไหน ผักผลไม้นะคะ หรือว่าอาชีพอื่นๆก็ตาม มาดูอันนี้มาดูอาชีพนี้กันบ้างนะคะ อันนี้พาไปเดินตลาดนะคะ ตลาดขายสินค้าประเภทเครื่องใช้เป็นชุดเป็นผ้าพันคอนะคะ คือจะมีหลากหลายเลยของที่เขาขายนะมีมากนะคะ แต่สังเกตไหมคะ คนขายคือผู้ชายค่ะ จะไม่มีพนักงานขายที่เป็นผู้หญิงเลยนะคะ จะเป็นผู้ชายอายุมากอายุน้อยจะเป็นผู้ชายขายทั้งหมดเลย ตอนแรกเราเองเราก็แปลกใจนะคะ ว่าไปทางไหนไม่ว่าจะเดินตามตลาดนะคะ จะเป็นร้านรถเข็นหรือร้านอะไรก็ตามตามท้องตลาด เราไปเดินซื้อของนะคะเราก็แปลกใจว่าทำไมไม่มีผู้หญิงขายเลยมีแต่ผู้ชายขาย เราก็ถามไกด์ไกด์ก็อธิบายให้ฟังอย่างที่เราอธิบายท่านผู้ชมฟังนะคะ มีแต่ผู้ชายขายค่ะ ผู้หญิงต้องอยู่บ้านนะคะ นี่คือขนบธรรมเนียมประเพณีของเขา ผู้หญิงเฝ้าบ้าน ผู้ชายออกทำงานนะคะ เยอะเลยนะคะ นี่เราก็นั่งดูเขาขายนะคะ สินค้าก็จะมีเยอะมากพรมนะคะ นะคะ
You can buy all of this. Yeah. Because they can pay 850. 800.
เนี่ยออกมาตรงนี้เนี่ย
ได้มาได้มา ไม่ยอมมันว่าถ้าเกิดอย่างนั้นไม่เป็นไรแสดงว่ามันก็ อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็จะเป็นร้านขายพรมนะคะพรมนี่เขาก็จะมีหลากหลายเลยนะคะเราก็เอามาให้ท่านผู้ชมดูพรมเขานี่จะทำจากผ้าฝ้ายแล้วก็ทำจากผ้าไหมนะคะ ถ้าเป็นผ้าฝ้าย สีจะเหมือนเดิม แต่ถ้าเป็นผ้าไหมแบบผืนนี้ สีมันจะปรับเปลี่ยนไปตามแสง เวลาหมุนไปหมุนมาแสงมันก็จะเปลี่ยนนะคะ ผ้าไหมนี่มันแสงมันจะเปลี่ยนไปตาม ทิศทางของแสงนะคะ มันจะสวยมากเลย แต่ผืนนึงมันก็แพงค่ะ ผืนหนึ่งประมาณ150,000 บาทไทยนะคะ ซึ่งมันก็แพงพอสมควร แต่มันก็สวยนะคะ ใครมีโอกาสไปก็ไปเยี่ยมชมดูนะคะ นี่คือวิถีชีวิตการทำมาหากินของชาวแคชเมียร์ค่ะ
พรมที่ทำจากไหม